สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Teaw Germany Channel เนาะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปัญหานะคะ ปัญหาเกี่ยวกับฝรั่งกับคนไทยที่มีอายุต่างกันมากนะคะ แต่งงานที่ต่างกันมากเลยอะอย่าง เด็กสาวเด็กรุ่นที่แบบแต่งงานกับวัยเกษียณนะคะ กับผู้ชายฝรั่งวัยเกษียณเนี่ย มันคือปัญหาส่วนมากคืออะไร ตัวเต้าเองนะคะไม่ได้แต่งงานกับชายวัยเกษียณนะเต้าแต่งงาน อายุเต้าห่างกับแฟนเต้า9 ปีค่ะ ก็ยังโอเคอยู่ยังพอถูไถได้นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าแต่งงานอายุที่ห่างกันมากๆนะคะ เพื่อนๆต้องคิดนิดหนึ่งนะคะว่าคุณจะอยู่ได้ด้วยกันได้ไหมเนาะ ก็ก่อนเลือกเลยนะคะ เกิดเรื่องนะคะ Teaw Germany Channel เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ไปเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแต้วนั่นเองเนาะจะได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องอะไรถามแต้วข้างล่างได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มเรื่องกันดีกว่าว่าปัญหาอะไรที่ถ้าเกิดคุณแต่งงานกับชายสูงอายุนะ ที่เขาเรียกอะไรที่เยอรมันเขาจะเรียกว่า Rente หรือว่าคุณได้รับเงินเกษียณแล้วนั่นเองนะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณอายุห่างมากๆ อย่างอายุห่างสัก20-30 ปีอย่างเงี้ย ก็ คือ พอเราถ้าพูดถึงตัวเท่าเองนะ พอเราอายุ20-30เนี่ย เราพร้อมที่จะทำงานนะคะ แต่ว่าเขาพร้อมที่จะเกษียณ ก็คือเขาจะมีเวลาว่างเยอะมาก แต่เราต้องไปทำงานและเราเรียน เราเหนื่อยในการเรียน แต่เขาไม่ได้ทำอะไรเขาเบื่อที่จะอยู่ที่บ้าน นี่ก็คือชายที่วัยเกษียณแล้วนะคะ คือเขาได้เงินเกษียณแล้ว แล้วเขาก็ไม่รู้จะทำอะไร เพราะเขาก็ไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ ถึงว่าเขาจะกลับไปทำงานมันก็ไม่คุ้มค่ะ เพราะว่า ภาษีมันก็เยอะกว่าเงินที่ได้วัยเกษียณอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ชายที่ได้เงินเกษียณแล้วเขาจะไม่เลือกที่จะกลับมาทำงานอีกนะคะ ส่วนมากนะคะ ส่วนมากเลย แต่สำหรับใครที่มีบริษัทก็คือก็แล้วแต่ เพราะว่าเขา ก็ได้เงินบริษัทอยู่แล้วไม่เกี่ยวนะคะ แต่สำหรับใครที่แบบว่าแฟนได้เงินเกษียณแล้วทำงานแล้วแก่แล้วอายุ65 ปีขึ้นไปนะคะ ก็เขาจะไม่กลับมาทำงานอีก เพราะว่ามันไม่คุ้มเกี่ยวกับภาษีนั่นเอง แต่ตัวคุณเองอ่ะตัวคุณเองอ่ะที่ต้องไปทำงาน นะคะคุณไปทำงานหรือว่าคุณต้องไปเรียน เขามีเวลาให้คุณเยอะก็จริง แต่คุณต้องไปเรียน คุณต้องไปทำงานหลังกลับมาบ้านคุณก็เหนื่อยแล้วนะคะ ก็พอเขาอยู่บ้านเขาก็คือเป็นการน่าเบื่อแล้วเรื่องอะไรที่แบบว่า ก็คือเรื่องบนเตียงเขาก็อยากจะมีอยากจะกอดเรามากขึ้น อยากให้เรามีเวลากับเขานะ อันนี้เรื่องนี้สำคัญนะคะ หลายชีวิตคู่ที่แต่งงานกับชายวัยเกษียณแล้ว ต้องเลิกกันไปเพราะด้วยเหตุนี้นั่นเองนะคะ ก็คือเขาต้องการที่จะมีอะไรกับเรา แต่เราเหนื่อยแล้วที่ไปทำงานหลายคู่ที่เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะมีชายที่วัยเกษียณเพื่อนๆต้องคิดนิดหนึ่งว่า คุณ จะมีเวลาให้เขาไหมถ้าคุณมาอยู่เยอรมันน่ะถ้าเกิดคุณมาอยู่ต่างแดนน่ะ คุณก็ไม่ต้องพูดเลยว่าคุณไม่มีเวลา เพราะว่าคุณก็ต้องหาเงินส่งเสียตัวเองเพื่อที่จะส่งเสียครอบครัวด้วย เพราะฉะนั้นเงินเกษียณเล็กๆน้อยๆอ่ะเขาไม่ได้ให้คุณนะ เขาก็ต้องช่วยเหลือตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นคุณต้องช่วยเหลือตัวคุณเอง นี่แหละที่ทำให้ผู้หญิงไทยหลายคน ท้อแล้วก็เลิกลากับแฟนฝรั่งที่อายุเกษียณขึ้นไปนะ ฝรั่งถามว่าฝรั่งเข้าใจไหมเรื่องส่งเสียเงินให้ทางบ้าน เต้าบอกเลยว่า ครึ่งต่อครึ่งอะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเพราะว่าที่นี่เขาทำคนแก่เขาทำงานกันทุกคนแล้วเขาได้เงินเกษียณกันทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็คือเขาไม่ได้หวัง เขาไม่ให้ลูก เขาเรียกอะไรไม่ให้ลูกมาส่งเสียเขาเพราะว่าเขาได้เงินเกษียณนั่นเองนะคะคือเขาไม่มีทางเข้าใจในเรื่องนี้เด็ดขาดเขาจะเข้าใจว่าทำไมพ่อแม่ของทางเราไม่ทำงานล่ะ ประมาณนั้นนะเขาไม่เข้าใจว่าพ่อแม่เราไม่ได้เงินเกษียณ ค่ะตรงนี้แหละที่ฝรั่งไม่เข้าใจแล้วก็ ไม่ให้เงินเราไปให้พ่อแม่นั่นเองโอเค คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเนาะก็ฝากติดตาม แต้วแล้วก็เขียนคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เขียนคอมเมนต์ว่าอยากจะให้แต้วทำคลิปอยากให้แต้วพูดเรื่องอะไรบ้างคุณอยากรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะเขียนมาเลยค่ะแต้วยินดีตอบเนาะโอเคสวัสดีค่ะ